สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง เราเซียนของทะเลเมคาได้มาถึงแล้ว เซียนหลายหมื่นคนทะยานไปลำแสงนับไม่ถ้วน คนธรรมดาทั่วไปไม่อาจมองเห็นได้ มีแต่เราเซียนที่เข้าร่วมการต่อสู้นี้ ที่มองเห็น และมันเป็นฉากเหตุการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน คนธรรมดาอาจจะโชคดีได้เห็นอุกกาบาตเผยออกมาในช่วงชีวิตร้อยปี แต่ตอนนี้เราเซียนของทะเลเมคาเป็นที่จับตาดูมากกว่าพายุอุกกาบาตนับร้อยเท่า เซียนแต่ละคนมิอาจมองเห็นใบหน้าได้ชัดเจน แต่สามารถสัมผัสความมุ่งมั่นจนตัวตาย และความต้องการจะปกป้องทะเลเมคาแห่งนี้ได้ ในยามนี้ภูเขาสวรรค์ที่มิอาจทำลายได้อยู่เบื้องหน้าพวกเขา มันจะต้องล่าถอยและสั่นเทาเท่านั้น เพื่อเกียรติแห่งทะเลเมคา คำพูดนี้กลับกลายเป็นว่ามีชีวิต มันกลายเป็นกลิ่นอายของทะเลเมคา โลหิตกำลังเดือด ไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบต่อกลิ่นอายนี้ แม้จะชั่วหรือเลวทรามแค่ไหน หากมีความรู้สึกต่อบ้านเกิดตัวเอง ความรู้สึกนี้จะทบทวีขึ้นมหาศาล โลหิตจะเดือดและร้อนจนทะลุขีดจำกัด ปรมาจารย์หงซานมาถึงด้วยชุดสีแดง สีหน้าท่าทางเอาจริงเอาจัง แม้พายุสีทองจากชุยเต้า จะถูกอสูรโลกันกลืนกินไปแล้ว เพื่อป้องกันค่ายกลดินแดนปิดผนึก ไม่ให้ถูกทำลาย ความคิดเขาจึงเปลี่ยนไปในตอนนั้น สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ในความคิด และเขาเตรียมพร้อมต่อสู้จนตัวตาย นับแต่นี้ แม้การต่อสู้กับดินแดนชั้นนอกเพิ่งจะเริ่มขึ้น ปรมาจารย์หงซานกลับไม่มีความหวาดกลัว เขากลับเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้ม เสียงที่แฝงเสียงหัวเราะแห่งความองอาจและยิ่งพยอง แฝงกลิ่นอายไร้ความหวาดกลัว ของเซียนขั้นที่สาม ด้านเจ้าเมคาใต้ก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นคนลึกลับ แม้แต่วังหลินก็ไม่รู้จักมากนัก ทว่าในจังหวะนี้เองดวงตาเยือกเย็น และมาถึงพร้อมกับปรมาจารย์หงซาน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาเดียว วินาทีที่เราเซียนทะเลเมคาเข้ามาถึง วังหลินไปเชิญหน้ากับวิกฤตเข้าอย่างจัง อันตรายนี้ไม่ได้มาจากบรรพชนเผ่านกกระจอกเพลิง แต่มาจากนานเจ้าคู่เป็นเซียนขั้นวิญญาณดับศูนย์ ช่องว่างระหว่างแต่ละขั้นนับว่ามากมายมหาศาล ไม่เพียงแต่เซียนขั้นวิญญาณดับศูนย์จะสามารถใช้เพลิงนรการได้มากขึ้น พวกเขายังสามารถใช้เพลิงนรการเพื่อสร้างจิตวิญญาณของตัวเองได้ ความจริงแล้วพลังอำนาจของเพลิงนรการถูกเรียกกันว่าพลังสวรรค์ในขอบเขตดับสูญ พลังสวรรค์คือพลังอำนาจจากสวรรค์ซึ่งไร้ขอบเขตสร้างเพลิงนรการได้มากมายเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญสามารถควบคุมพลังสวรรค์ในเพลิงนรการได้เพื่อใช้วิชาที่สั่นสะเทือนสวรรค์อันมากมายหลายอย่างในด้านขั้นวิญญาณดับสูญขั้นนี้คือการพัฒนาวิญญาณใครที่บรรลุขั้นวิญญาณดับสูญจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในจุดที่วิญญาณของตนเองประสานกับวิญญาณดั้งเดิมได้วิญญาณดั้งเดิมจึงไม่ถูกเรียกว่าวิญญาณดั้งเดิมอีกมันจะกลายเป็นจิตวิญญาณเช่นเดียวกันขอบเขตเพลิงนรการจึงประสานเข้ากับวิญญาณกลายเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นเซียนบางคนเช่นปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินที่ไม่เป็นแบบนี้อันเนื่องมาจากเหตุผลพิเศษหลายอย่างเป็นเหตุผลว่าทำไมวังหลินและเท่าพิษเดียวดายถึงโชคดีที่ปล้นชิงเพลิงนรการของเขามาได้เพราะในร่างของเซียนขั้นวิญญาณดับสูญพลังสวรรค์จะเปลี่ยนกลายเป็นพลังปราณได้พลังปราณนี้มีความแตกต่างอย่างยิ่งจากพลังปราณของเซียนในขั้นแรกมันเกี่ยวเนื่องมากับการเปลี่ยนเพลิงนรการให้กลายเป็นพลังสวรรค์ จากนั้นประสานกันจึงเปลี่ยนวิญญาณดั้งเดิมให้เข้าสู่โลกภายในของตัวเองดวงวิญญาณของเพลิงนรการจึงกลายเป็นผู้อาศัยในโลกนี้สร้างพลังปราณขึ้นมา กล่าวง่ายๆเซียนขั้นวิญญาณดับสูญแต่ละคนเสมือนโลกหนึ่งใบโลกหนึ่งใบนั้นแยกย่อยได้อีกหลายใบการโจมตีจากเซียนขั้นวิญญาณดับสูญแม้จะเป็นระดับต้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เซียนขั้นสวรรค์ดับสูญจะรับมือได้แม้การโจมตีของหนานเจ้าดูง่ายดายแต่มันมีพลังและพลังปราณแฝงอยู่ด้วย หนึ่งฝ่ามือจึงเหมือนโลกหนึ่งใบกระแทกลงใส่ นาทีนี้หนานเจ้าดูเหมือนจะหายวับไปจากสายตาวังหลินทุกอย่างรวมถึงค่ายกลและเซียนทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปราวกับเขาถูกดึงเข้าไปในภาพมายาเข้าไปในโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอวกาศหายไปจนหมดและไม่เหลือร่องรอยอะไรเอาไว้เลย ท้องฟ้าที่นี่เป็นสีดำพื้นดินก็เป็นสีดำเหมือนกันกลิ่นเหม็นคะคุ้งไปทั่วบริเวณเขาเห็นคนชุดดำนับไม่ถ้วนกำลังนั่งอยู่บนพื้นดินสุดลูกหูลูกตา หนึ่งแสนหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน โลกใบนี้มีคนชุดดำจำนวนมหาศาลจนน่าตกตะลึง พวกเขาก็คือดวงวิญญาณเพลิงนรการของหนานเจ้าและที่นี่คือดินแดนเพลิงนรการของหนานเจ้า การโจมตีของเซียนขั้นวิญญาณดับสูญสามารถพาเป้าหมายเข้าไปในดินแดนเพลิงนรการของตัวเองได้ ดินแดนเพลิงนรการถูกประสานเข้ากับวิญญาณของเซียนคนนั้นและที่นี่คือสถานที่ที่เพลิงนรการถูกสร้างขึ้นมา วังหลินเองก็ตกตะลึงเพราะเขาไม่รู้จักเรื่องเซียนขั้นที่สามมากนักโดยเฉพาะขั้นวิญญาณดับสูญแม้แต่หลิงตงและโจจินก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เท่าไหร่นัก ต้องประสบพบเจอด้วยตัวเองไม่มีใครสามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ วังหลินกระทั่งรู้สึกดูถูกเซียนขั้นวิญญาณดับสูญในใจเพราะในดินแดนชั้นนอกเขาได้เจอปรมาจารย์เต๋าสวรรค์และต่อสู้กับราชันไปแล้วกระทั่งร่วมมือกับเท่าพิษเดียวดายแต่ในจังหวะนี้ความดูถูกนั้นก็หายไปตัวเขาเกิดความเข้าใจ ตอนนี้ เขาอยู่ในดินแดนเพลิงนรการของหนานเจ้าโรคส่งเสียงดังและปรากฏฝ่ามือยักษ์ขึ้นมาในท้องฟ้า ฝ่ามือเป็นสีดำปลดปล่อยกลิ่นเหม็นท้องฟ้าก็ส่งเสียงทั่วทั้งท้องฟ้ากลายเป็นฝ่ามือและกระแทกลงใส่วังหลิน พื้นดินก็สั่นไหวและเกิดเสียงชีดังกึกก้องผู้คนชุดดำนับไม่ถ้วนกำลังพึมพำใส่วังหลิน วังหลินไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันแต่เสียงนี้ทำให้จิตใจเกิดความรำคาญ กล่าวได้ว่าภาพมายาทั้งหมดล้วนมีทั้งถูกและผิดที่ถูกก็คือเซียนจากดินแดนชั้นนอกยังอยู่และกำลังพุ่งเข้ามาเราเซียนจากทะเลเมคาเองกำลังพุ่งเข้ามาเช่นเดียวกันร่างวังหลินไม่ได้หายไปเขายังรอยอยู่ที่เดิมแต่แววตาแหลมคมของเขาถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าเบื้องหน้าเป็นนกเพลิงสีดำกำลังเข้ามาใกล้พร้อมฝ่ามือของหนานเจ้า ฝ่ามือใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในสายตาวังหลินจนมันกำลังจะแทนที่ทุกอย่างในสายตาของเขา และพุ่งเข้าสู่กลางหน้าผาก สิ่งที่ผิดพลาดคือทุกอย่างให้ความรู้สึกจริงเกินไปสำหรับวังหลินในดินแดนเพลิงนรกาลของหนานเจ้านั้นเขาเห็นฝ่ามือที่เต็มไปทั่วท้องฟ้ากำลังตกใส่เขาเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวไม่อาจหลบหรือหลีกเลี่ยงได้เสียงพึมพำดังออกมาจากผู้คนชุดดำทำให้วังหลินร้อนหล่นกระตุ้นให้เขาต้องนั่งลงและเอ่ยคำไล่ไปด้วยแรงกระตุ้นแรงขึ้นเรื่อยๆและพุ่งถึงขีดสุดในพริบตาดวงตาของวังหลินก็แดงฉานและมีเลือดสีแดงปูดโปนวินาทีนี้ฝ่ามือที่กำลังเข้าใกล้กำลังส่งแรงกดดันส่งพลังเข้าใส่ร่างวังหลิน ทำให้เส้นผมสีขาวต้องพลิ้วไหวตอนนี้มันอยู่ห่างไม่เกินห้าหมื่นฟุต ข้าเป็นเทพโบราณข้าเป็นเต๋า วังหลินเงยหน้าขึ้นแล้วสะบัดมือถุงมือเทพโบราณก็ปรากฏขึ้นมา ในจังหวะวิกฤตวังหลินจึงเลือกใช้วิชาช่วยชีวิตโดยไม่ลังเล เทพโบราณร่างยักษ์ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าวังหลินใช้แผ่นหลังของมันเข้าขัดขวางฝ่ามือที่เหมือนท้องฟ้ากำลังถล่มทลาย ท้องฟ้าก็พังทลายฝ่ามือสีดำ ตกใส่แผ่นหลังของเทพโบราณเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแผ่นหลังพังทลายแต่ไม่มีเลือดเนื้อกระจัดกระจาย แผ่นหลังเทพโบราณจมลงไปอย่างต่อเนื่องราวกับไม่สามารถทนรับมันได้แล้วข้าจะบูชาคนแบบเจ้าได้อย่างไรกันวังหลินคำรามด้วยสีหน้าดุดันเทพโบราณกำลังปกป้องเขาเอาไว้พันหันกลับและโยนกำปั้นกำปั้นเทพโบราณเข้าปะทะกับฝ่ามือทมิฬจึงเกิดเสียงดังกึกก้องคลื่นกระแทกทรงพลังกระจายออกมาฝ่ามือทมิฬถูกผลักกระเด็นกลับออกไป เทพโบราณก็ถอนหายใจค่อยๆหายตัวไป มันเปลี่ยนกลายเป็นถุงมือบนแขนของวังหลิน บนถุงมือเกิดเสียงแตกร้าวมีรอยแตกเพิ่มขึ้นอีกหลายรอยเมื่อกำปั้นเทพโบราณผลักฝ่ามือกระเด็นออกไป วังหลินก็พุ่งเข้าไปข้างหน้าพร้อมกับโยนกำปั้นตัวเองออกไป เงาศีรษะผุดขึ้นมาประสานเข้ากับกำปั้นทำลายไปซะร่างวังหลินประสานกับกำปั้นนี้เกิดเป็นแสงกระพริบและเปลวเพลิงเผาผลาญพุ่งเข้าหาดุจอุกาบาตเขาพุ่งชนเข้าใส่ฝ่ามือทมิฬอีกครั้งเสียงก็ดังหวั่นไหว ฝ่ามือทมิฬก็สั่นเทาร่างวังหลินแทงทะลุผ่านใจกลางฝ่ามือไปได้ ดวงตาเมื่อรอยของวังหลินฟื้นคืนได้ราวกับตื่นจากความฝันความจริงแล้วมันเพียงแค่ชั่วพริบตาหลังจากได้สติใบหน้าจึงซีดเผือกกากโลหิตและล่าถอยอย่างรวดเร็ว แขนขวาของนานเจ้าก็สั่นตอนอยู่ห่างจากวังหลินไม่เกินสามสิบฟุต นาทีนี้มีโลหิตไหลออกมาจากกลางฝ่ามือราวก็ได้รับบาดเจ็บจากสิ่งที่มองไม่เห็น ดวงตาเต็มไปด้วยความการตกตะลึง ร่างกายปะทะกับพลังอันแข็งแกร่งเขาไม่สามารถไล่ตามได้เลยเลือกจะล่าถอยออกไปจากวิหกเพลิงทมิฬ ร่างกายทรงพลังอะไรกันนี่ นานเจ้ามีท่าทีมืดมนเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมวังหลินจึงอยู่อันดับแรกในรายชื่อต้องการสังหาร มันไม่ได้บรรลุขั้นที่สาม แต่สามารถเอาตัวรอดและตอบโต้ฝ่ามือข้าได้หากมันบรรลุขั้นที่สามมันจะเป็นคนที่น่ากลัวยิ่งแน่นอนข้าไม่ยอมให้เด็กนี่รอดชีวิตไปได้เด็ดขาดวิญญาณดับศูนย์วิญญาณดับศูนย์วังหลินถอยไปพร้อมกับใบหน้าซีด แม้ทุกอย่างจะดูธรรมดาแต่มันน่ากลัวอย่างยิ่งวังหลินสัมผัสถึงความน่ากลัวของเซียนขั้นวิญญาณดับศูนย์เป็นครั้งแรก เซียนขั้นวิญญาณดับศูนย์มีน้อยกว่าเซียนขั้นสวรรค์ดับศูนย์ สถานะจึงสูงส่งไปอีก วังหลินกักโลหิตมากกว่าเดิมและล่าถอยออกไปเขาชนเข้ากับชายชราคนหนึ่งจากดินแดนชั้นนอก ก่อนที่ชายชราจะได้กรีดร้องพลังรุนแรงก็พุ่งเข้าไปในร่าง และเขาก็พังทลายก่อนเลือดเนื้อจะกระจัดกระจายมันถูกควบแน่นเป็นพลังชีวิตประมาณหนึ่งกำมือและถูกวังหลินดูดซับแม้แต่ดวงวิญญาณดั้งเดิมก็ยังโดนกลืนกินเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาวังหลินไม่ได้หยุดถอยเขาพุ่งเข้าใส่เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกทันที ตัวเขาถอยเป็นเส้นตรงผ่านเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกจนเกิดเสียงดังกึกก้อง ใครก็ตามที่ถูกเขาสัมผัสจะตายทันที แววตาหนานเจ้าปรากฏจิตสังหารเขากำลังไล่ตามทว่ากลับได้ยินเสียงลมหายใจเย็น จากนั้นปรมาจารย์หงซานก็มาถึงหนานเจ้ารู้สึกทัศนวิสัยผ้ามัวถูกแทนที่ด้วยสีแดงสีหน้าท่าทีก็เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลและถอยออกไป เขาไม่ให้ความสนใจวังหลินแล้ว ข้าไม่ได้ฆ่าใครมาหลายหมื่นปีพวกเจ้าอาจลืมไปแล้วว่าข้ามีฉายาว่าอะไรกันปรมาจารย์หงซานสะบัดมือแสงสีแดงไร้ขอบเขตจึงปรากฏ แสงสีแดงเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากที่อื่นแต่มาจากร่างกายเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกราวกับโลหิตพวกเขากำลังส่องสว่างในร่างกาย แสงสีแดงทะลุผ่านเหล่าเซียนหลายคนจนดูราวกับกำลังสวมเสื้อผ้าสีแดงสว่าง แม้แต่บนร่างหนานเจ้ายังปรากฏเสื้อผ้าสีแดงโลหิตด้วยเสื้อผ้าที่ไม่ใช่เสื้อแต่มันยังน่าตกตะลึงอยู่ดีเสียงดังสนั่นคับฟ้าเสี้ยววินาทีที่เสื้อสีแดงปรากฏออกมาเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังออกมา โลหิตทั้งหมดภายในร่างเหล่าเซียนหลายพันคนพุ่งออกมาจากร่างด้วยพลังประหลาดโลหิตถูกบีบออกมาจากทุกรูขุมขนบนร่างกายเสียงกรีดร้องแต่ละคนเต็มด้วยความเจ็บปวดเกินจะบรรยายตอนนี้เราเซียนได้สวมเสื้อสีแดงเข้าแบบจริงๆตอนนี้เสื้อสีแดงได้สร้างขึ้นมามันก็หดลงไปยามแต่ละคนกรีดร้องโหยหวนเราเซียนกลายเป็นซากศพและตายอย่างรวดเร็วดวงวิญญาณดั้งเดิมถูกจองจำอยู่ในร่างกายไม่สามารถหนีออกมาได้เมื่อร่างกายตายพลังความตายจึงพุ่งเข้าไปในวิญญาณดั้งเดิมทำให้เหมือนตายทั้งเป็นหากแค่นี้คงไม่แสดงถึงความสามารถของปรมาจารย์หงซานได้เขาสะบัดมือดวงตาของเราซากศพซึ่งสวมชุดสีแดงก็มีแสงสีแดงมหึมา ราวกับพวกเขากำลังถูกควบคุมจากนั้นพุ่งเข้าใส่เซียนดินแดนชั้นนอกแล้วเริ่มการเข่นฆ่า ส่งโลหิตมาข้าต้องการโลหิตข้าต้องการโลหิตส่งโลหิตของเจ้ามาข้าเจ็บปวดเหลือเกินร่างกายข้าแห้งเขียวมากข้าต้องการโลหิตเสียงคำรามดังออกมาจากเหล่าเซียนพวกเขาต้องการโลหิตขึ้นมาเพราะสูญเสียไปมากมายเป็นความเจ็บปวดที่คนอื่นไม่อาจเข้าใจ นานเจ้าเองก็มีเสื้อสีแดงรอบร่างเขาพ่นพลังปราณออกมาหนึ่งคำสีหน้าท่าทีเปลี่ยนไปจากนั้นร่างกายก็เริ่มสั่นและแตกสลายนาทีที่ร่างกายพังทลายดวงวิญญาณดั้งเดิมและแววตาถึงกับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและตื่นตระหนก เขาจดจำตำนานที่แพร่สะพัดในดินแดนชั้นนอกเมื่อหลายหมื่นปีก่อนได้เป็นข่าวลืออันน่ากลัวเกี่ยวกับสงครามดินแดนปิดผนึกในครั้งที่สองลือกันว่าพูดถึงเรื่องคนคนเดียวเด็กเสื้อแดงเจ้าคือเด็กเสื้อแดงปรมาจารย์หงซานนั้น พางพุ่งออกไปใส่หนานเจ้าเขากำลังจะเข้าไปสังหารนาทีนั้นท่ามกลางคลื่นที่สองของเราเซียนดินแดนชั้นนอก สีหน้าท่าทีเซียนขั้นที่สามจำนวนมหาศาลเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ละคนกัดฟันแล้วพุ่งเข้าหาปรมาจารย์หงซานปรมาจารย์ตงตี้จดจำคนผู้นั้นได้จากข่าวลืออันน่าหวาดกลัวสีหน้าท่าทางจึงเปลี่ยนไปมหาศาลเขาหยุดให้ความสนใจโจจินและหลิงตง และขวานแยกสวรรค์พุ่งเข้าหาปรมาจารย์หงซาน เซียนขั้นที่สามจำนวนสามคน ด้านทางด้านหนานเจ้ามีใบหน้าดุดันและล่าถอยออกไป เขาสะบัดมือนำร่างกายอีกร่างหนึ่งออกมาจากนั้น แขนก็ปรากฏก้อนพิษขนาดเท่ากำปั้นจำนวนสามก้อน พุ่งเข้าหาปรมาจารย์หงซานเซียนขั้นที่สามจำนวนสี่คน บรรพชนเผ่านกกระจอกเพลิงกัดฟันหันเหความสนใจจากวังหลินเขาเองก็พุ่งเข้าหาปรมาจารย์หงซานด้วย เซียนขั้นที่สามจำนวนห้าคนเข้าต่อสู้กับปรมาจารย์หงซานเจ้าเมคาใต้ไม่ได้สนใจปรมาจารย์หงซานหรือเหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกเขากำลังพุ่งเข้าหาค่ายกลดินแดนปิดผนึกงานของเขานั้นยากจริงเขาจำเป็นต้องซ่อมแซมช่องว่างในค่ายกล ดินแดนชั้นในยังไม่พร้อมมันจำเป็นต้องมีเวลามากกว่านี้ ค่ายกลดินแดนปิดผนึกไม่สามารถถูกเปิดออกมาได้ตอนนี้ เจ้าเมคาใต้รู้สึกกระวนกระวาย วังหลินข้าขอยืมสองคนนี้สักครู่ได้ไหมเขาเอ่ยเสียงดังขึ้น วังหลินก็ส่งข้อความออกไปและล่าถอยฟื้นฟูตัวเองหลิงตงและโจจินก็พุ่งเข้าหาเจ้าเมคาใต้และคำนับฝ่ามือพวกเจ้าสองคนปกป้องข้าไว้ เจ้าเมคาใต้นั้นพูดขึ้น หลังจากออกคำสั่งเขาจึงก้าวเข้าหาค่ายกลดินแดนปิดผนึกสองฝ่ามือขยับสร้างผนึกแล้วส่งเขตอาคมจำนวนมากเข้าไป ยอดปรมาจารย์หยุนลั่วกำลังอยู่ในดินแดนชั้นนอกล้อมรอบด้วยเซียนมากกว่าแสนคน ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพวกเขาประสบความเสียหายครั้งใหญ่ทันทีที่เข้าไปถึงขวานแยกสวรรค์คือปัญหาใหญ่สุดตอนนี้ไม่มีใครหยุดมันได้มันกำลังผ่าร่างเหล่าเซียนจำนวนมากมาย มองไกลๆแล้ว ทุกครั้งที่มันผ่าลงมาจะมีเซียนห้าพันคนร้องโหยหวนและตาย ยอดปรมาจารย์หยุนลั่วยกมือขึ้นชี้ใส่ขวานนั้น เพียงแค่เวลาสั้นๆดินแดนชั้นนอกเราก็เสียสละเซียนไปเกือบสองหมื่นคน ตำหนักทันสวรรค์เผ่ากระบี่โจมตีทะลวงวิญญาณ หยุดขวานนั้นให้ได้ เราเซียนชุดดำที่ล้อมรอบตำหนักทันสวรรค์ต่างก็มองขึ้นไปพวกเขาพุ่งเข้าหาขวานแยกสวรรค์โดยไม่ลังเล ขณะขวานฟาดลงมาอีกครั้งเราเซียนเกือบพันคนปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆทั้งหมดทะยานออกไป เงากระบี่สีดำปรากฏขึ้นมาและกวาดไปข้างหน้า ปานกระบี่หนึ่งพันสายรวมเข้าด้วยกันพุ่งเข้าหาขวานแยกสวรรค์ ขวานก็หยุดชะงักไปชั่วขณะและเกิดเสียงดังสนั่นปานกระบี่ก็พังทลายเราเซียนเกือบพันคนกักโลหิตทว่าพวกเขาไม่ได้หยุดแค่นี้เขาสะบัดมือซ้ายตัวเองประสานโลหิตเข้ากับกระบี่ส่งปานกระบี่ที่มีคราบโลหิตออกไปจำนวนมาก ยอดปรมาจารย์หยุดลั่วมองวังหลินที่ห่างออกไปไกล ฝ่ามือเรียวงามดุจหินหยกสร้างผนึกชี้ใส่วังหลินสามคู่บุโสของเผ่าทำลายผนึกไปจัดการเด็กนั่นไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามจะผนึกหรือฆ่ามันก็ได้ ยอดปรมาจารย์หยุนลั่วเอ่ยขึ้น แสงน่ากลัวทั้งสามปรากฏด้านหลังเปลี่ยนกลายเป็นร่างชายชุดสีม่วงเราคนชุดสีม่วงเสมือนกับราชันรูปร่างหน้าตาถูกห่อหุ้มอยู่ในผ้าคลุมพวกเขาพุ่งหาวังหลินโดยไม่เอ่ยอะไรสักคำนาทีนั้นเหล่าเซียนของดาวจักรทะเลเมคามาถึงเซียนหลายหมื่นคนเริ่มการต่อสู้อันโหดเหี้ยมเพื่อต่อต้านเหล่าผู้บุกรุกสงครามรุนแรงตั้งแต่เริ่มต้นเสียงคำรามก็ดังการฆ่าสังหารกระจายไปทั่วกลิ่นอายโลหิตแผ่กระจายออกมาเซียนทะเลเมคาผู้หนึ่งเพิ่งสังหารเซียนดินแดนชั้นนอกไปแต่ก่อนจะได้แหงนหน้ามองขึ้นไป กระบี่เล่มหนึ่งแทงเข้าใส่ล่างเซียนดินแดนชั้นนอกอีกคนก็โผล่มาจากด้านหลังและคว้ากระบี่มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อไปเพื่อเกียรติแห่งทะเลเมคาเซียนที่กำลังตายดิ้นรนหันมามองบ้านเกิดตัวเองทว่าทัศนวิสัยผ้ามัวเขายิ้มอย่างอนาถเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเลือกทำลายตัวเอง หากเขากำลังจะตายเขายอมตายไปพร้อมศัตรูเซียนทะเลเมคาระเบิดกลิ่นอายทำลายล้างพร้อมเสียงดังสนั่น กระทั่งห่างออกไปไกลชายวัยกลางคนผู้หนึ่งจากทะเลเมคาเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลโลหิตจำนวนมากไหลลิ่นออกมา เพราะมีกระบี่เหินสี่เล่มแทงอยู่ในร่างกายอย่างไรก็ตามเขากลับพุ่งไปข้างหน้าพร้อมเสียงหัวเราะราวกับไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวด เขาจับจ้องไปยังเซียนดินแดนชั้นนอกและเมื่อเข้าใกล้จึงระเบิดร่างกายตัวเองเกิดเป็นคลื่นลมมหาศาลเพื่อจะได้ตายไปพร้อมกันห่างออกไปไกลเซียนดินแดนชั้นนอกขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่สาม กำลังทะยานไปรอบๆเมื่อไรก็ตามที่เขาผ่านไปจะมีเซียนทะเลเมคาตายไปจำนวนมากในระหว่างการต่อสู้วุ่นวายครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดเขาได้เขาปรากฏตัวเบื้องหน้าเซียนทะเลเมคาคนหนึ่งฝ่ามือก็ทะลุหน้าอกอีกฝ่ายเขาดึงหัวใจออกมาแล้วเผยรอยยิ้ม เมื่อมือบีบขยี้หัวใจขณะกำลังจากไปเขากลับขมวดคิ้วเซียนทะเลเมคาที่เขาบีบหัวใจและวิญญาณดั้งเดิมแตกสลายไปคนผู้นั้นได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายในร่างกายคว้าจับเข้าไว้เจ้ามดปวก เซียนดินแดนชั้นนอกเยาะเย้ย และสะบัดแขนร่างเซียนคนนั้น แตกสลายและถูกโยนออกไปศีรษะร่องลอยออกไปไกลทว่าดวงตาเผยความเกลียดชังยามที่มีชีวิตจ้องไปยังเซียนดินแดนชั้นนอกผู้นั้นเหล่าเซียนทะเลเมคาเห็นฝ่ายตัวเองชะลอเซียนดินแดนชั้นนอกให้พวกเขาไม่พยายามต่อสู้แต่เลือกทำลายตัวเอง หากทำลายตัวเองสิบคนไม่สามารถฆ่าได้เช่นนั้นก็ร้อยคน หากร้อยคนฆ่าไม่ได้ก็ใช้สามร้อยคน เสียงจากการทำลายตัวเองดังกึกก้องพลังทำลายล้างเข้าทำลายเซียนดินแดนชั้นนอกแม้จะตายทั้งหมดแต่กลับได้ยินคำพูดที่ทำให้ดวงวิญญาณสั่นไหว เพื่อเกียรติแห่งทะเลเมคา ศีรษะไร้ร่างลอยออกไปไกลโดนวิชาของเราเซียนดินแดนชั้นนอกจนแตกสลาย โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ